สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
โอ้ มึงดูเนี่ยพี่น้องมึงดูมึงดูมึงดู พี่น้องมันถามหาหลากหลายละมือนี่ก็เลยสิอาพี่น้องเมนูนี่เขาก็ยังไม่เคยเฮ็ดเด้อปีนี้นะแกงเห็ดขมใส่หน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมแต่ว่าหลายคักหลายแน่มือเนี่ยพี่น้องหมอยากหมอใหญ่คือเก่าเห็ดขมก็เกือบสาวโหลเนี่ย ดูพี่น้อง เห็ดเท่าไหร่วะสิบสองบวกอีกห้าสิบเจ็ดโหลพี่น้องเบิ้งหน่อไม้อีกได้สั่งบ่ได้แม่
บ่
จากถุงบุหลันเนาะพูดนะ
จักถุงบ่
ก็สิเกือบสาวโหลคือกันได้เสริมว่าเนี่ยค่ะพี่น้องพี่มึงดู ผักเขาก็จะลดปริมาณลงเพราะว่ามื้อนี้วัตถุดิบหลักเขามันหลายเนาะเขาก็จะใส่ยอดฟักทองฟักทองอ่อนพร้อมกันอันนี้คู่กันอันนี้คู่กันทั้งสี่หมอนี่ที่จริงต้องแกงเป็นซองย่างมันบ่ค่ะแต่ว่ามื้อนี้เขามารวมกันเป็นหม้อเดียวรวมมิตรเป็นวัตถุดิบที่เข้าโตลงโตกันที่สุดแล้วก็มีชะอมเนาะผักนะเนาะ
แม่น จ้า
นี่เครื่องก็คือเก้าค่ะเครื่องแกงเครื่องแกงก็ต้องเอามาประดิษฐ์ใส่น้ำกันแน่ก็เพิ่มบะเขือบะแข้งเข่าค่ะบะเขือพวงเนาะแล้วก็พริกตะไคร้บดหอมแดงอันนี้ข้าวเบื่อคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องถามมาเบิ้งสูตรแซ่บๆอีกคือเก่าสูตรที่เฮ็ดออกไปเฮาได้กับมดเนี่ยพี่น้องแต่ว่าโดนนั้นพานยังเป็นอย่างคือได้เฮ็ดส่วนเฮาจะหาวัตถุดิบหลักได้เนาะอันนี้หน่อไม้จากสวนเฮาแน่หน่อไม้จากที่ว่าเฮาถนอมใบน้ำแน่บางช่วง สามสี่ เดือนขึ้นหลังนี่เนาะค่ะเป็นหน่อไม้ใหม่อยู่เด้อเนี่ยพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้ลืมแรงเขาน่ะสามารถเฮ็ดได้แต่ว่าระยะยาวน่ะบ่รู้เนาะว่าสิอยู่ได้โดนส่ำใดแต่ว่าการถนอมกับถนอมได้อยู่ค่ะไปพี่น้องไปแกงเลยบัดนี้ค่ะเบิ่งน้ำจะหนังก้อนพุ่นน่ะหม้อนึงขุ่นๆเฮ็ดขุ่นๆไว้ก่อนเพราะว่ามันมีน้ำเห็ดน้ำหน่อไม้นี่อีกเนาะค่ะพุ่นน่ะ
แม่น
ดูพี่น้องพุ่นน่ะ ไปตั้งหม้อเลยค่ะ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่อย่างแม่
จ้าใส่เกลือจ้า
เกลือลงไปซ้อนนึงง่ายๆเลยเด้อค่ะเอาจองนึง
จองใหญ่ๆจองใหญ่ๆเลย
กระโบย
โบย
กระโบยบอกเพิ่นเอิ้นพี่น้องเพิ่นบอกว่าซื้อกระโบยง่ายๆให้แม่นั่นสั่นอันยาวก็มีอยู่ค่ะ
แม่น <laughs>
น้ำปลาร้าเขาต้มเองใส่ประมาณลิตรนึงค่ะ <laughs> อีหลีเด้ มันไม่ได้แปลกเลยนะค่ะถ้าแต่เทียบกับปริมาณหม้อนะ
แม่น หม้อใหญ่
ลิตรหนึ่งไม่ได้นานเห็นบ้าก็บอกแล้ว
ใส่หมดโลดเด้ <laughs>
<laughs> แป้งนัวนะคะจองหนึ่งคือกันแต่ว่าสำหรับพี่น้องท่านใดที่ว่าบ่แม่นน้ำปลาแดกสาวเสริมสาวเสริมกับบ่รู้นะว่าจะใส่เท่าใดแต่ว่ารสชาติน้ำปลาร้าเขามันแกงแล้วมันนัวมันแซ่บเนาะค่ะแป้งนัวเขาก็เลยใส่จองหนึ่งพอ
อืม
เมนูนี้แม่จะใส่น้ำตาลหน่อยนึงบ่บ่ดอกเนาะเออหวานแล้วล่ะ
บ่ทันใส่ดอกบ่ทันใส่ดอกเพราะว่ามันเออมันไข่จ้า
อืม มีหน่อไม้เด้อค่ะก็เลยสิลดน้ำตาลลงอันนี้ตะไคร้สวนหนึ่งค่ะ
ตะไคร้ส่วนหนึ่ง <laughs> ซอยแตะมื้อเช้านี้
<laughs> ให้เพิ่นหอม
ก็สิแล้ว
ค่ะ พริกพริกแห้งเด้อค่ะเพราะแม่นพริกป่นพี่น้องแต่ว่าเฮามาตำให้ละเอียด เอาแกงหลายจะใส่พริกแห้ง
จ้า หอมจ้ะ
หอมแดงค่ะ นี่เครื่องกับเครื่องแกงขอบพระคุณพี่น้องพร้อมที่ว่าให้กำลังใจแม่มาตลอดนะคะกับการปรุงหม้อเบอร์ใหญ่รุ่นนี้เนาะค่ะเบอร์ห้าสิบห้าแล้วก็มะเขือพวง
จ้า พวง
เพราะว่าเพื่อว่าพี่น้องเพิ่นว่าอยู่เบิ่งเท่าใดกับบ่เบื่อเวลาแม่แกงกับข้าวหม้อใหญ่สิเพิ่นมักเนาะค่ะ กะหาวัตถุดิบได้หลายๆก็ค่อยสิได้แกงแบบนี้ล่ะแล้วก็ค้นมันเนี่ยค่ะ
จ้า
ข้าวเบื่อสิใส่ที่หลังเพราะว่าข้าวเบื่อเขาเป็นข้าวเบื่อแห้งนะคะ
แม่น เดี๋ยวใส่ที่หลัง
ข้าวเบื่อแห้งปั้นตำให้ละเอียด
จ้า
ปรุงไปก่อนเลยนี่ค่ะ
จ้า
หลังจากนั้นเราจะใส่หน่อไม้ลงไปก้อนเห็ดเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นเอาหน่อไม้มาใส่
อ่ะ หน่อไม้เราตามที่ว่าพี่น้องเห็นละบึ้มเลยค่ะ
ปล่อยเด้อ
อ่าลง
ปล่อยปล่อย
ค่อยๆนะคะ
ปล่อย
ฟึบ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 โอ้หน่อไม้กับซดสิฟานแล้วเนาะฟานให้ละเอียดค่ะพี่น้องเป็นชิ้นพอดีคำเป็นเกงเปิดนั่นแหละแต่ว่ากับบ่ได้ง่ายหลายเนาะ โอ้ เขียวปื้อๆน้อยน้ำจะนังน่ะ
อุ่นดี
จะนังบะเมตู้นี่สุดยอดอีหลีเด้
ดี ใบใหญ่ๆดิ
อืมใบง่ายๆแบบเป็นปืน
ใบใหญ่ดีเขียวดี
เขียว ต่อไปก็เป็นเห็ดเลยค่ะวูบ โอ้ ถอยกันเด้อถอยกันเด้อ โอ้ อ่ะ
เอานี่ไปไปน้ำปั้นข้าวเบียร์ไว้ให้เนี่ย
อ่ะค้นมาเนี่ยพี่น้อง เบิ้งเติมน้ำยานางเข้าไปอีกแล้วค่ะเพราะว่า
เติมน้ำ
ตอนเขาจะบ่แม่นว่าใส่อันนั้นที่เขาสิซคอยใส่ให้ได้ปริมาณเต็มหม้อคือเก่า
แม่น
ตอนล้วนๆพี่น้องตอนถ้าเบิ้งตอนตากรถค่ะพุ่น ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้มื้อนี่ส่วนผสมพอดีเนาะตีไปซะเนี่ยย่างละสิบห้ากิโลจะเสริมว่าด้ะเอาให้สมานฉันท์เลยเนี่ย
จ้ะ
บัดนี้ให้แม่เบิ้งหม้อสิฟดพุ่นละบัดเนี่ยค่ะปรุงไปน้ำเนาะจนกว่าหม้อขึ้นเด้อค่ะ ปาดพี่น้อง คันได้กินนี่มาแม่ว่าเครื่องสุกแน่นอนเนี่ย เนาะคันได้กินนี่มานี่คือเครื่องสุกค่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สุกแค่นี้เขาก็ต้องสุกไปอีกค่ะ
สุกแล้ว จ้ะ
แม่สิใส่ยังปะเนี่ยค่ะ
ใส่ข้าวเบียร์กันนะจ้า
ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยค่ะ ข้าวเบื่อแบบผงนะคะ
จ้ะ
ตบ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 คุณอัวรั่วพอดีแซ่บแซ่บ
คนก่อน
ค้นไปเรื่อยใส่ไปเรื่อย
ใส่ไปเรื่อยคนไปเรื่อย ใส่เป็นนั่นก็จะสุกเข้าไปเลย แล้วก็สุกรสดอกคือฮ้อนก็สุกแล้วก็
อืม
ปนเลยเด้
ห่อนๆมันก็สุกไปเรื่อยๆ
จ้ะ
แต่ก่อนเราใส่นั่นยามมันเป็นก้อนไปติดกันยกก้นหม้อผลค่ะพี่น้อง
อืม
มันนี่ใส่แบบนี้ดีกว่าซุมือเนี่ยค่ะ
จ้ะ
เอาบักอือใส่รถบ้าง คือเครื่องสุกอีกก้อนแต่ว่าเครื่องสุกมาแล้วน่ะบักเครื่องบักแข้งกับเปลี่ยนล่ะ
เครื่องสุกมันละใส่บักอือเลย ใส่บักอือเลย
ใส่บักอือบักอือมันดีนี่น้อยน้อยๆนะ
จ้ะ
เบิ้งค่ะคุณน่ะ
<laughs> มันดีดี
อ่าใส่ลงไปค่ะ
มันดีดี
อืมมื้อนี้เหมือดเพิ่นเอิ้นว่าเหมือดเนาะค่ะ
แม่น
ว่าถือว่าแบบว่าหลัก อ่ายอดได้แม่ใส่พร้อมกันรถบ่อ๋อใส่หมากก่อนเนาะ
บ่บ่ยอด มาเพิ่นบ่สุกง่าย
ค่ะเหลือยอดเด้อค่ะบัดเนี่ย
จ้ะ ยอดอาจารย์เลย
สุกแน่ละบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง ยังจางอยู่บ่แม่
<laughs> หมอใหญ่
<laughs>
หมอใหญ่ละปรุงบนว่าจางจางจางยังจัน
อื ม แต่ว่าเสริมว่าแซ่บเลย หอมนัวล่ะ อืมเอาผักใส่เลยบัดเนี่ยค่ะสุกเลยเด้อค่ะพี่น้อง
สุกแล้วจ้า
แต่ว่าขอย่านล้นนี่
บ่ผักบ่หลายปานใดดอก พอดีนั่น
ใหญ่ๆเนี่ยมันจะกอดกันพ้นเนาะ อืม โอ้ อืม แซ่บก็นี่ก็จะให้เพิ่นไปปรุงเอาค่ะ
เอา
<laughs> เอาขนลงไปหน่อยนึง เราใส่ผักแล้วเราบ่มักอยากขนเนี่ยพี่น้องเราเป็นอย่างบุสูตรไผสูตรมัน
สูตรไปสูตรมา
เปลี่ยนสูตรเรากับอะไรจังมา ด้วน
<laughs>
อืมตักขึ้นไหมพี่น้องเบิ้งเนี่ยเป็นเนี่ย ยานยานยันจะผักเจ้าของตายสุดท้ายมันก็ตายคือเก่า อ้าว ตักคูรูขึ้นมาพี่น้องเบิ้งเนี่ยโอ
ตักคุรุ
้ คุณพี่น้องแกงเห็ดขมใส่หน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมแกงใส่กันเลยนะค่ะสัดส่วนอัตราเท่ากันมึงดูปุ่นน่ะเต็มหม้อเบอร์ใหญ่เอาคือเก่าไปพี่น้องไปเบิ้งอยู่นาปุ่นบันไดค่ะค่อย
จ้า จ้า จ้า
อันนี้ให้ได้หามลงกันค่อยจะอุ่นใจ ปาดพี่น้อง โอ้ยอยากให้สดนี่พี่น้องมาเอาไปสดนี่เนี่ยโอ้ ตำบักหุ่งเป็ดเพชรไว้ทาไหมค่ะตำบักหุ่งเป็ดเพชรไว้ทาเบิ้งเนี่ยเห็ดกะลายหน่อไม้กะงาม อืมแกงออกมาล่ะ โอ้ยใส่ยอดผักใส่อย่างกินเข้าไปเนาะมันค่อยคือ อันแกงออกมาคักพี่น้องรู้ป่ะนะบ่ต้องย่านเลยบ่ต้องย่านว่าบ่เสียบค่ะเหลือแต่ว่าสิพอบ่แค่นั้นล่ะมึงเนี่ยปุ่นน่ะ <laughs> จองเห็ดตอนนี้เด้อ มามาค่ะ
จ้า
เตรียมพร้อมแขนลอย
เตรียม
<laughs> โอ้ สุดจอง
อืม
อืม เนี่ย อืม อ้วรั่วดีป่ะเนาะ
ว่าแม่น
อ้วรั่วคือเข้มข้นเด้อค่ะ
<laughs>
มาเลยค่ะ
โอ้
มาเลยค่ะ
รัวอยู่
มัดไปเลย ปรุงกับยาเพิ่นว่ามันแกงบูดดอกแกงฮ้อน <laughs> งามนี่เนาะเขามีเครื่องหลายๆเนี่ยเนาะ
อืม
ใส่กันนะ
แม่น เที่ยงพอดีกันเลยนะ
คันสิแกงแต่เห็ดก็ได้คือกันเด้อค่ะแต่ว่าเขาก็ลดอันไอ้เห็ดเนี่ยบ่ต้องลดเพราะว่าปกติสิแกงเห็ดประมาณสามสิบถึงยี่สิบ ยี่สิบโลเนาะเขาแกงน่ะเนาะอันนี้ก็แกงได้เนี่ยแต่ว่าย้อนบักอือต้องซื้อมาหลายกว่านี้ ตอนเวลาแกงเห็ดเพราะว่าเขาบ่ใส่เมียดอย่างอื่นเด้ใส่แต่บักอือกับผักติ้ว แต่ว่านี่เขาเมียดหน่อไม้เข้าไปนะโอ้มันเข้ากัน ว่าสิแกงแต่หน่อไม้เลยก็มีค่ะหน่อไม้ก็เด้อ แต่ว่าเขายังไม่ได้แกงหน่อไม้ที่เห็ดขมจากรอบเด้ก็เลยเอามาแกง แล้วก็เป็นอีอย่างที่หลงโตมากเลย ตอนเขาก็บ่ต้องย่านหมดค่ะตอนเต็มหม้อให้แม่ใส่เพิ่นหลายๆน้ำหลด อืม แม่นตะกี้เหล็กเท้าตะตอนไปละ บางเทื่อเก่งไปเก่งไปพูดที่ก้นสิบ่ได้น้ำได้มันได้แต่ตอน <laughs> เพราะว่ามันมีแต่ตอน ขนาดตอนเขาตักที่แรกเขาก็คิดว่าให้เพิ่นหลายแล้วมันบ่เนี่ย บัดอันเหลือว่าซั่นเหลือแต่ตอนอีกคือเก่า เพราะฉะนั้นบอกแล้วกองเอาตอนไปก้อนน้ำอันเล็กๆ ถ้าบ่ได้ถามแยกไว้เนาะว่าผู้ใดมักเข้มข้นก็ไปเอาที่หลัง ผู้ใดมักสดน้ำเนี่ยก็ให้ตักก่อน <laughs> เออ
มันหม้อใหญ่เนาะเสียนทั่วถึงอันนั่นมันก็ ผู้ใดที่แรกก็สิมีน้ำแหละ โดนไปก็สิ
เบิ่งแน่มีน้ำซะนี่ก็บ่มีเด้พี่น้อง
แม่น
มีน้ำก็ยังว่าบ่มีอยู่ได้อเสริมว่าเนี่ย
อืม
ว่าเห็นเก่งแล้วใหม่ผู้ลังคนเพิ่นเก่งเพิ่นก็หลงเป็นติเพิ่นเก่งเป็นน้ำอีหลีเด้
อันนี้มันก็หม้อใหญ่คือเฮาสิหาน้ำมันบ่ได้
อันนี้บ้านเฮาก็ถือว่าหยังก็มีน้ำหลายสุดแล้วเนี่ย
ก็ว่าน้ำหลายแล้วแหล้วเต็มหม้อแล้วเนี่ย
อืม ซ้ำว่าเก่งมื้อนี้เกือบสี่สิบโลพุ่นนี่นี่ บรรจุปริมาณเนาะถ้าทุกเทื่อเขาจะใส่ผักอันหยังก็คันแกงเห็ดนี่ต้องเน้นผักอัน โตยอดบักอื้อ เพราะว่าเห็ดบ่มีหยังเมียดเด้ แต่ว่ามื้อมื้อนี้มีหน่อไม้เมือดนี่โอ้ แกงเทื่อนึงเทื่อนึงรุ่นนี้ล่ะมันค่อยพอพี่น้องเพิ่น อ๋อ กระดอกกระเดือป่ะพี่น้อง หรือว่าย้ำพี่น้องที่ว่าอหย่างก็ พี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดอาหารแจกเนาะค่ะพี่น้องก็สามารถแบบว่าเลือกเมนูมาได้เด้อ แต่ว่าบ่หนีจากตรงนี้เด้อค่ะ เมนูอื่นๆที่เฮ็ดให้บ่ได้ก็จะบ่รับ <laughs> แต่ว่าส่วนหลายพี่น้องเพิ่นจะเอาตามสาวเสริมสะดวกแล้วก็สาวเสริมก็แจ้งมันไปอยู่แล้วว่าสาวเสริมจะแกงเห็ดแกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กแกงดอกแคอ้อมหอยประมาณนี้เนาะแม่เนาะถ้ามันมีวัตถุดิบ แล้วก็แกงหน่อไม้ส้มแน่ ถ้าหน่อไม้ส้มเฮามี ซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยบ่อยากเฮ็ดปานใดเวลาแบบว่าเพิ่นเหมาเพราะว่าอย่างที่อัน มันจะดูคือหน่อยแต่ที่จริงมันหลายหลายเด้ถ้าเฮาเทียบปริมาณว่าเฮาขวดมาตัดเฮาก็บ่ค่อยได้กำไรดอกเนาะ แต่ว่าคันเป็นแกงมันไข่แน่มันมีแนวสดแนวหยังไปมันก็
มันแนบ มันบ่มีน้ำ
เติมน้ำเติมต้อนกันไป แต่ว่าอันซุป มันแนบ แนบแล้วคือได้หน่อย โอ้ยเสริมอยากให้พี่น้องมาสดน้ำเด้เต็บกระดอกกระเดือกเนี่ยอืม
อืมตักขึ้นสมส่วนนี้เฮ็ดกับผสมดีนะมื้อนี้
อืม
พอดีกันเฮ็ดกับกะละมังหนึ่งเนาะ
นี่กะละมังหนึ่งเนาะแม่กะละมังหนึ่งซ้ำกันเนาะแล้วก็เป็นน้ำหนัก
แม่น
เขาอ่ะแต่ว่าเขาได้กะไว้อยู่เบิ่งเด้อ มันจะเสริมสีใจซื้อเบิ่ง เฮ็ดโตดอกบานเนี่ยมันสี่เนาะ สี่สามสิบสอง แม่นบ่ เออสี่สามสิบสองแล้วมาบวกตัวที่เขาแยกมาไว้มื้อนั้นอีกสามเนาะสิบห้า สิบห้าแล้วมาใส่ตัวที่เขาแยกออกจากดอกนุ่มมันอีก ถุงนั้นมันสี่โลแม่เราแยกออกไปได้ก็โลกว่ากับสามสิบแปด เฮ็ดมื้อนี้สิบแปดโล
อืม
น้องใหม่ขั้นถุงละห้าโลสามถุงกะสามหรือสี่เขาป่านอะบัม สะสมว่าน้องใหม่สาวโลอยู่นะเขาหมายถึงว่าเขาไล่ตอนเขาต้มแล้วดิ เก่งหมอนี่สี่สิบโล
โอ้โหหนักตึงแล้วว่ามันหนังอีกดิ
ในอุดรมารอบนี้มันหนักเป็นพิเศษเด้อสั่น ว่าได้แบกโดนมันก็ยังว่าอยู่ เครื่องทางพี่น้องมึงดูยังแห้งไปแต่เสียบ แห้งตาขนให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยน่ะแม่แห้งไปแต่เสียบมึงดูค่ะ โอ้
จ้า
เสียบปะค่ะทั้งลุมแห้งเครื่องหลายๆเนาะแน่นๆเสียบแห้ง
จ้า
โอ้เข่งนึงแล้วเนี่ยเครื่องทางเลยล่ะ ขายเครื่องมาเนี่ยเลยล่ะ
กายเครื่องแล้ว
อืม โอ้งามนี่เห็ดเขาเนี่ยได้เห็ดดอกบาน พี่น้องเพิ่นก็ถามเข้ามาอยู่ว่าอย่างก็อัน บ่ได้ส่งบ่เห็ดนั่นซั่นกะดอกนุ่มๆว่างหันว่างได้หลายๆก็ส่งไปจากกิโลนึงแต่ว่าซุมนี้มันดอกบานมันบ่เป็นแต่ส่งแต่ว่าบัดมาแกง
มันถึงถึงยามดอกบานละ
บัดมาแกงแล้วมันงามพี่น้อง
ถึงช่วงดอกบานแล้วบัดนี้
ค่าส่งกับแพงแพงแล้วค่ะค่าส่งอันเห็ดน่ะ
มันออกใหม่ๆหันดอกจูมดีอยู่ ช่วงนี้ดอก
ค่าส่งกับแพง คำผสมแบบนั้นเขาก็ยันเห็ดเน่าเนาะ ส่งแช่แข็งไปให้ใส่แบบส่งแบบตู้เย็น
แม่น
แต่ว่าผู้เพิ่นอยากมันก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่ามันบ่มีเห็ดส่ง แล้วอีกอย่างกับเสริมกับสดจะได้เข้าไปในเมือง ได้ขี่รถเข้าไปส่งให้เพราะว่าบ่มีคนส่งมาเอาอยู่บ้าน โอ้เจ็บมือ แสบนี่แห้งไปแต่แสบแห้งไปแต่แสบเข่าค่ะ บ่หมดละกับบ่เซาตักค่ะตักจนหมด <laughs> อืม ตักไปอีกก้อนเถอะ อืม
ใจแล้วบ่เหรอ
ไข่แล้วคุณพี่น้อง มือนี่เสริมว่าจะได้ประมาณร้อยกว่าอยู่ เพราะว่ามันล้นเหลือเกิน และน้ำแต่ตอนมันโอเคเนาะ ร้อยปลายอยู่เอาถุงมาอีก
ถุงไม้แน่เบี้ยวเอ้ย
เดี๋ยวถุงหกเก่าไม่ได้อยู่ใส่เงิน
อยู่ทางไหน ไปเ
โอ้เนี่ย อันนี้เขาถือกินเก่งนี่มาโลด
ถือกินแกงมาโลดเพราะว่ามันถือกินน้ำปลาแดกมาที่
อืม แห้งก้นแห้งเป็นจะแซ่บอ่ะนะแม่
อืม คนเดียว
แต่ว่าเห็ดขนเห็ดขนสั่นเห็ดขมมื้อนั้นบ่ไหวเด้อบ่ได้กินจงไว้หาหกชิ้นนั่นที่ว่าเขาไปขายนะว่าจะมาสดแซ่บๆสั่นสดไปบ่มีเห็ดปะเนี่ยโอ้สวดกระดอเฮ็ดมื้อเนี่ยใส่ใส่เป็นน้ำของหวานน้ำเนาะ
อืม
อืม เอาเอาเนี้ยมาแข็งนี่เนี่ยใส่ก้นเนี่ย อ๋อ ขวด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 หมอก็สิสอด <laughs> ความแสบไหล
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่เองก็ดีมั้ง
ฮะ
สันหลัง
กำไรก็เอาไปซื้อหมอนี่แหละพี่น้อง หมอใบหนึ่งใบหนึ่งมันก็กุ้มหลายปีอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ได้ซื้ออยู่เรื่อย
นี่เองก็ดีปะ
มีหมอน่ะยังจะบ่มี
โอ้ โหผู้แกงถามผู้แกงก่อนเด้อ
บ่ไหวเด้อพอละ
ถามผู้แกงก่อนเด้อขันใหญ่กว่านี้บ่ไหวละ
อืม
อันนี้ก็บ่ไหวละ
รับมาก็บ่ไหวปรุงบ่ไหวดอกเนาะแม่จักจะปรุงจังใด
ปรุงบ่ไหว ตอนนี้ก็โอ้ปรุงยาก
แต่ว่าถ้าจะเฮ็ดปรุงอีหลีก็ปรุงได้อยู่ดอกแต่ว่าเฮาน่ะสู้บ่ไหวดอกจากนั้นปลาแดกใส่ขวดนึงเขาก็เทใส่สองขวด
หมอใหญ่โพด อืม
ตะไคร้ส่วนนึงเขาก็เพิ่มไปอีกเป็นสองส่วน
อืม
พูดละ
รอยเลยเด้
อืม อ่ะเอาละละบัดเนี่ยค่ะพี่น้องเมิดหมอแล้วค่ะมึงดูจะมันไม่ได้ใจล่ะ อ่ะน้องเขานับของไม่เขาเลยบุเนี่ยร้อยกว่าร้อยห้าแล้วร้อยห้าร้อยหกอืมร้อยสองเนาะ
ร้อย แต่แม่เพิ่มไว้ก็ร้อย นั่นล่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเสริมรักกันในหูดำเลยเด้อค่ะกับครอบครัวละกะเป็นกำลังใจให้แม่ผู้ปรุงเนาะค่ะ
ปวดหัวทิ่ม ขาจัง
ก่อนสิมาปรุงมื้อนี้ก็คือมื้อวานนี่ก็ต้องเตรียมเครื่องให้ไว้เรียบร้อยพุ่นเด้พี่น้องพวกน้ำหมอกน้ำไม้เห็ดขมเนี่ยต้มให้เรียบร้อยเนาะค่ะส่วนสิเรมาออกมาเป็นหม้อแกงสิกะสุดพลังพุ่นล่ะพี่น้องซอยกันหมดครอบครัวค่ะรวมถึงสาวมวยสาวยังกับมาซอยกันมื้อเนี่ยซอยนั่นซอยนี่ตัดตะขอกตัดตะไคร้ตำหอมตำข้าวเบื่อเนาะค่ะส่วนสิออกมาเป็นหม้อแกงเบอร์ใหญ่ยักษ์ขนาดนี้กะสุดยอดสุดฝีมือของเฮาอยู่ดอกค่ะนั่นเองก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เตรียมเมื่อวานนี้ งาน พลัง สวัสดีจ้า
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ